สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเป้นะครับในวันนี้ผมก็หลังเลิกงานนะครับกะว่าจะพาเพื่อนๆนะครับไปกินกาแฟซึ่งร้านนี้เขาอยู่ตรงสามแยกลาดกูดนะครับอยู่ระหว่าง อำเภอกะเปอร์กับอำเภอเมืองระนองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทุกท่านนะครับไปกินร้านนี้กันนะครับ ดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง กาแฟจะเป็นยังไงซึ่งร้านนี้ผมก็ไม่ได้ไปกินมานานแล้ว ร้อน เอาเอาลาเต้กันครับ ทานนี่ครับทานนี่ เอาเป็น กาแฟร้อนแล้วก็กาแฟเย็น อ่าเอาเย็นลาเต้เหมือนกัน เดี๋ยวร้อนก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมมาถึงร้านนะครับเดี๋ยวมานั่งแวะกินกาแฟก่อนนะครับก็ ค่อยไปต่อ ฝนตกหนักมากนะครับตกแรง เมื่อกี้ก็ลงรถแล้วก็รีบวิ่งเพื่อเข้ามาเลย โอ้กล้องเปียกนิดหน่อย ทุกคนเห็นไหมครับผมผมเปลี่ยนทรงผมลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าใครสังเกตจะดูแปลกๆนิดนึง นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ร้านที่ผมมากินวันนี้ก็เป็น ชื่อร้านเป็นแอดมี cafe ใช่ไหมครับแอดมี cafe ระนอง อยู่ตรงสามแยกลาดกูดนะครับเมื่อก่อนผมมากินบ่อยแล้วเดี๋ยวหลังๆก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ก็เจออากาศเย็นนะครับมันปวดเยี่ยวก็เลยมาห้องน้ำหน่อย เขาทำไว้อยู่ด้านหลังอ๋อตรงนี้ มีห้องน้ำด้วยนะครับ ว้าวมาแล้วนะครับ เป็นรูปหัวใจนะ นม อ่าต้องมีถ่ายอินเสิร์ตเดี๋ยว อ๋อถอดแมสก่อน ตอนแรกว่าจะใส่หน้ากากใสนะ แต่ว่าฝนมันตกไงกลัวเดี๋ยวมันก็มันก็เลอะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแมส ทุกทีนะครับผมก็จะเน้นดมก่อนนะครับ ดมกลิ่นของกาแฟนะครับ ก็ แล้วค่อยชิม อันนี้เป็นลาเต้นะครับที่ผมสั่งมา หอม อร่อย ใช่ เป็นรสชาติที่แบบว่าเขาชงชงค่อนข้างอร่อยนะครับ เพราะว่าผมเคยกินก่อนหน้านี้จำได้เลยก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นี่เขาก็มีแบบว่าใครอยากหวานนะ เป็นน้ำตาลที่แบบว่าเป็นน้ำตาลอ้อยอ่ะ ไอ้ไม่ใช่ดิกากน้ำตาลหรือเปล่าหรือไฟแดงอะไรป่นก็ไม่รู้นะ ใครชอบหวาน อืม อันนี้เป็นเมนูเป็นราคานะครับของร้าน จะบอกว่ารสชาติของที่เนี่ยครับ มันก็ไม่แพงนะ มีสปอนเซอร์ด้วย <laughs> ไม่แพงไม่แพง ถ้าเทียบกับรสชาติ ผมชอบรสชาติของที่ร้านนี้นะครับ เพราะว่า มันมันจะมีหอมกลิ่นกาแฟค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อืม เอากลมกล่อมดีอ่ะ อืม นุ่มกลมกล่อม ส่วนใหญ่ผมก็กินเอสเปรสโซ่ลาเต้อะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางกาแฟนมมากกว่า เพราะว่ายังละอ่อนอยู่
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อน
<laughs> แม่บอกให้พักผ่อน พักก่อน คนแล้วนะครับ หน้า เละ <laughs> พวกนมสดวานิลาคาราเมลมิ้นท์พวกนี้ครับ น่าจะเป็น signature ของร้าน แต่ผมไม่ได้ถาม แต่อยู่เมนูล่างสุดนั่นแหละ น่าจะ signature แต่ส่วนใหญ่ผมก็กินกาแฟนะ อืม ก็เลยไม่ไม่ไม่สั่งอ่าแบบนี้ นี่ก็นั่งรอให้ฝนซานะครับ ก็กินกาแฟไปเรื่อยๆ กาแฟเย็นผมก็จะไปกินบนรถ แล้วก็ค่อยเข้าระนอง ต่อ นี่ครับเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ไม่ไม่ใช่ร้านใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ ฝนยังตกอยู่เลย ผมก็สั่งกาแฟเย็นมานะครับ ตอนนี้ก็กินเดี๋ยวว่าจะกลับละ สำหรับใครที่ติดตามคลิปผมนะครับ ก็ฝากกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ แล้วก็โอกาสหน้านะครับ ผมจะไปถ่ายทำที่ไหนนะครับ กด รอติดตามกันได้เลยนะครับ ว่าผมจะพาไปกินร้านไหนต่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ อืม ฟิน